วันนี้เราก็มากินอาหารเช้าที่นี่นะคะ ก็จะมีกาแฟ วันนี้นภาก็จะสั่ง Egg Benedict อยู่อเมริกาแต่ว่ากินอาหารตะวันตก หรือ Egg Benedict ก็เป็นของคนอังกฤษ อันนี้เครื่องปรุงที่เขาเอามาให้ที่ใส่กาแฟเนาะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ ก็จะใช้อันนี้แทน ไม่ใช้เลย แต่จะบอกเฉยๆ มันมีครีมแล้วก็นม ตัวนี้เป็นน้ำตาล ตัวนี้ก็จะเป็นครีมใส่กาแฟอย่างเดียว แต่เอาให้ดูเฉยๆว่าเขามี สำหรับคนที่ชอบก็จัดเลยค่ะ น่ารัก <laughs> เอาคำใหญ่ๆ อยากกินให้อร่อย แต่หิวมากเลย มัน 10 โมงกว่าแล้วไง เรื่องของเรื่องไม่มีอะไร อิ่มละ ขอกาแฟนิด งั้นเอาให้ดู ใหญ่ไม่ใหญ่ กินไม่หมด มันชื่อร้าน Starwood แถวแคลิตัน พิมพ์เรียก Wood Star Oh my god ก็ enjoy ดีนะ ใครอยากแวะมาทานก็สอบถามข้อมูลได้นะ ใครอยากนวดก็ทักสอบถามมาได้ค่ะ กินอิ่มแล้วก็ขอน้ำ เพราะว่ากินกาแฟไปแก้วเบ้อเร่อเลยวันนี้ อร่อย อิ่มมาก เยอะมาก ขอบอก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อันนี้หน้าคือแบบว่าอิ่มมาก กินไม่ไหวแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว ที่จริงนางชวนกินแพนเค้ก เราไม่ชอบแพนเค้กไง เรา allergy กับแพนเค้กไง จะเตรียมตัวแล้ว